หมวย หมวย แม่วางตังไว้ข้างทีวีนะ
ขอบคุณค่ะ
ตั้งใจเรียนด้วยนะ รู้เปล่า
แล้วเมื่อวานแม่ไปไหนมาทำไมปล่อยหนูอยู่บ้านคนเดียว
เอ้ย ก็เมื่อคืนมันมีงานบ้านยายนกไง แม่ก็ไปค้างที่นั่นแหละ
งั้นหนูไปแล้วนะ สวัสดีค่ะ
ตั้งใจเรียนนะลูก น่ะ จ๊ะเอ๋
หมวย แม่แกนี่ขี้เหล้าไม่เลิกเลยเนาะ กลิ่นเหล้านี่หึงออกมาเลยอะ
ปล่อยแม่เขาไปเถอะ เขาก็เป็นแบบนี้แหละ
ชีวิตแกเนี่ยเหมือนไอ้วันลูกของลำยองในละครทองเนื้อเก้าเลยนะ
ก็พูดเวอร์นะมะเดื่อ
ฉันก็เปรี้ยวปากว่ะ อยากกินยาดอง กินแล้วก็เมาแบบนี้ไง เมาอ่ะ ฉันล้อเล่น
ยาดองไม่มีมีแต่ส้นไหนจะเอามา
โอ้ย หนูแค่ล้อเล่นเองค่ะ
เออแล้วไปยายรู้นะว่าจะเอาลูกฉันอีกโดนแน่
ไปเถอะก่อนที่แม่แกจะงาบหัวฉัน ไปที่
ไปเลยแล้วตั้งใจเรียนด้วยนะ
ไปเถอะเดี๋ยวเคารพธงชาติไม่ทันไปเร็ว
บายบายลูก ตั้งใจเรียนนะ โอ้ ย
น่อง นี่ตัวแกเหม็นเหล้ามากเลยนะ อาบน้ำหรือยังเนี่ย
อาบแล้ว
อาบแล้วเหรอทำไมกลิ่นมันยัง
อาบแล้วเมื่อวาน
เปิดยังครับป้า
เอาอะไรล่ะ
ผมเอามาม่าผัดขี้เมาครับอยากกิน
ทำไมมีปัญหามากนะเหรอวะ
เออไม่กินก็ได้
เอา
เมาแล้วยังมาขายอีก
ใครว่าใครเมาว่าใครเมาว่าใครเมา มาเลย
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
โถ่ยฝากไว้กับมือ
พอแล้วหน่องพอแล้วไปนั่งนั่งนั่งพอ
เจอกูมึงจะตะหลิว
มีอะไรกันหรือเปล่าแม่
นี่ก็จับมันอะ
พอหยุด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 ก็แม่เธอสิอาละวาดด่าลูกค้าอีกแล้ว
มันด่าฉันว่าขี้เมามันพูดอย่างนั้นได้ยังไง สาดก่อน
แม่
นะ
ดีๆ เมาก็ยังไปขายของอีก
ไปต่อ อร่อยฝีมือแม่อร่อย
แม่
เอ้ยอะไรวะ
คือ
แม่ทำกับข้าวแล้วอยู่ในครัว แล้วรองเท้านักเรียนแกครับไม่ใช่หรอ แม่ซื้อให้ใหม่แล้ว ไปอาบน้ำทำการบ้านไป เดี๋ยวแม่จะไปเก็บร้าน
แม่เลิกกินเหล้าได้ไหม
แกไม่ต้องมายุ่งเรื่องของฉัน มีหน้าที่เรียนก็เรียน ฉันหาเงินให้แก ตั้งใจเรียนด้วยนะ
แต่หนูเป็นห่วง
เอาตัวเองให้รอดก่อนดีไหม ที่รัก ไปกันเถอะ
เลิกเรียนแล้วอ่ะกินอะไรกันดี
อยากกินปังเย็นอะไปป่ะ
ได้ดิ
ร้านเจ๊ต่อยอยู่ข้างๆตรงนี้อร่อยมาก
ได้
อ้าวหมวย ใส่ชุดนักศึกษาแล้วดูน่ารักจังเลยลูก
ขอบคุณค่ะป้าพา สบายดีนะคะ
สบายดีจ้ะ นี่ป้าเพิ่งไปร้านแม่หนูมา ก็เมาเหมือนเดิม
โอ๊ยอะไรป้า ป้าทำฉันทำไม
แกแย่งผัวฉัน แกตาย
โอ๊ยฉันเจ็บ
แกแย่งผัวฉัน
อะไรเนี่ย แม่ใจเย็น
แกดูหน้ามัน นี่ไงเมียน้อยไง ดูหน้ามัน
ๆ ไม่ใช่แม่ อันนี้พี่นิวเยียร์ลูกประหงไง
หมวย พี่ว่าแกเอาแม่กลับไปล้างหน้าล้างตาก่อนไป เมาแล้วยังจะมาขายของอีก
ขอโทษนะคะพี่
เมียน้อย
เอานั่งก่อนนั่งก่อน
ต้องยุก นอนเองก็ได้เว้ย
หมวย แม่เป็นแบบเนี้ย ไม่อายบ้างเหรอ
ยังไงเขาก็เป็นแม่ฉันนะ เขาทำหน้าที่แม่ได้ดีที่สุดแล้ว
เตือนเตือนให้ลดหน่อยละกัน คือพ่อฉันก็ตายด้วยตับแข็งนี่แหละ ฉันเตือนเพราะหวังดีนะ
ขอบใจนะ
เอ้ยหมอลำหมอลำ
แม่
หมวย อ้าว
ไปดูหมอลำ
แม่ พอได้แล้ว มันไม่ดีต่อสุขภาพนะ
ฉันเป็นแม่แกนะ แกไม่ต้องมายุ่งกับฉัน
ที่พูดก็เพราะเป็นห่วง ทำเพื่อหนูได้ไหม
ฉันว่าฉันทำเพื่อแกมาเยอะแล้ว ฉันทำเพื่อตัวเองบ้างไม่ได้หรือไงวะ นี่ เออ ชุดนักศึกษาฉันซื้อให้แกใหม่แล้วอยู่ในบ้านนะ ไปละ
วันนี้ไม่ไปทำงานเหรือจ๊ะน้องหมวยคนสวย
อ๋อ วันนี้หนูเลิกเร็วอะค่ะพี่ตีเลยมาช่วยแม่
ไม่คิดเลยนะว่าโตมาจะสวยขนาดเนี้ย พี่จีบได้ไหมก็ตีกับอาหมวยไง
โอ้ยไอ้เต๋ ฉันไม่เอาแกเป็นลูกเขยหรอกนะเพิ่งได้ข่าวว่าไปทำผู้หญิงท้องไม่ใช่หรือไง โอ้ย ไปเลยนะถ้าไม่มากินข้าวอย่ามายุ่งกับลูกฉันไป
ห่วงจังเลยนะป้า
<laughs> แน่นอนลูกฉันต้องได้คนดีๆเท่านั้นเว้ย
โหป้าคนดีๆที่ไหนเขาจะมาเอาผู้หญิงที่มีแม่ขี้เหล้าแบบนี้ล่ะ ผมพูดเลยนะป้าชาติเนี้ยหมวยอ่ะมันไม่มีผัวหรอกที่มีแม่แบบเนี้ย
วันนั้นไปกินกาแฟร้านนั้นอะ
อร่อยดีเนาะที่เราไปกินอะ
อืม นี่แม่หมวยเหรอ
ใช่ค่ะ แม่หมวยเอง
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้ะ <coughs> หมวยนั่นแฟนแกเหรอ
ผมซื้อกาแฟมาฝากครับ
<laughs> ขอบใจมากนะลูก แม่ฝากหมวยไว้ก่อนนะ แม่ไปที่ร้านก่อน รองเท้าอยู่ไหนวะ อยู่นี่เองเนี่ยไป
แม่คุณเขาชอบดื่มเหล้าเหรอ
อ้าวหมวย แล้วแฟนแกล่ะ นี่แม่ทำกับข้าวรอแล้วนะ
อ๋อ เขากลับไปแล้วอะค่ะ
อ้าวเหรอ แล้วแกเป็นอะไรอ่ะทำไมทำหน้าแบบนั้นวะ
หนูว่าแม่ดื่มมากเกินไปแล้วนะ แม่เลิกเหล้าได้ไหม
โอ้ยแกมีสิทธิ์อะไรมาห้ามฉัน ฉันเป็นแม่แกนะ ความสุขเล็กๆน้อยๆแค่เนี้ยขอไม่ได้หรือไงวะ
แต่หนูขอได้ไหมแม่ ตอนนี้หนูก็มีทุกอย่างแล้ว มีงานแล้วก็มีเงินให้แม่ใช้ตลอด แม่ไม่ต้องทำงานแล้วก็ได้ หนูแค่อยากให้แม่พัก ส่วนไอ้เรื่องติดเหล้าอ่ะ เดี๋ยวค่อยไปบำบัด
นี่แกก็มีความสุขมีชีวิตที่ดีแล้วนี่ฉันก็ไม่ต้องเป็นห่วงแล้ว อะไรนักหนาวะ
ก็มีแต่แม่นี่แหละที่หนูเป็นห่วง
ไม่เป็นไรนะ ไม่ต้องเสียใจ
ก็เข้าใจปอนะ เขาคงรับไม่ได้ที่ฉัน พี่ตีก็คงพูดถูกแหละ ไม่มีผู้ชายที่ไหนรับได้ที่ฉันมีแม่ขี้เมา
แล้วหมวยโทษแม่หรือเปล่า ที่ทุกอย่างมันเป็นแบบนี้อะ
ไม่หรอก ยังไงเขาก็เป็นแม่ที่ฉันมีทุกวันนี้ได้ก็เพราะเขา ฉันรับได้ทุกอย่างแหละ
นี่แหละร้านแม่ผู้จัดการเรามาอุดหนุนทำคะแนนกันหน่อยดีกว่า
ร้านนี้แน่เหรอบางแน
น้องลูกค้ามาแล้วเนี่ย
ใช่ดิร้านเนี้ยแหละ
ไปล้างหน้าล้างตาลูกค้ามาแล้วจะได้ขายของไง
รับอะไรดีคะ
ไม่แล้วอะจ้ะมาเหอะ แม่ผู้จัดการหมวยขี้เมาอ่ะอยู่บ้านผู้จัดการหมวยจะขี้เมาแบบนี้ไหมอ่ะ
เห็นแล้วไม่น่าเคารพเลยเนาะ
เห็นไหมล่ะแกบอกว่าดื่มเหล้าเพื่อความสุขของตัวเองแต่ลูกแกก็ถูกเขามองไม่ดีด้วย
เป็นอะไรล่ะลูกงานยากเหรอดูหน้าเครียดๆนะ
เหนื่อยใจอะแม่ มีคนเอาไปพูดที่ทำงานว่าหนูมีแม่ขี้เหล้า
นี่แม่ทำให้แกรู้สึกแย่ขนาดนั้นเลยเหรอ
หนูแค่รู้สึกแย่ที่หนูทำอะไรไม่ได้เลย อย่างน้อยก็น่าจะช่วยให้แม่ดื่มน้อยลงบ้าง
ฉันก็พยายามแล้วแต่มันอดไม่ได้เลยคนมันติดน่ะ
หนูรู้ หนูก็พยายามพูดมาตลอดว่าหนูไม่ได้แคร์คำพูดคนอื่นเลย แต่หนูเป็นห่วงสุขภาพแม่ ถ้าแม่เริ่มไม่ได้อ่ะ ช่วยลดให้หนูหน่อยได้ไหม
ฉันขอโทษนะที่เป็นแบบนี้ ฉันเครียดเพราะว่าฉันเลี้ยงแกคนเดียว ตอนพ่อแกทิ้งแม่ไป แม่ก็เลยต้องพึ่งเหล้าสุดท้ายก็เลยติดแบบนี้
หนูรักแม่นะ ไม่อยากให้แม่เป็นอะไร อยากให้อยู่ด้วยกันนาน
แม่จะพยายามนะ แม่ไม่อยากให้ใครมองหมวยไม่ดี ที่มีแม่ขี้เหล้าแบบนี้
ๆ หนูดีใจนะที่แม่คิดได้ อดทนนะแม่ เดี๋ยวมันจะดีขึ้น โอ้แม่ แม่ แม่เป็นอะไรอ่ะ ไปโรงพยาบาลกัน แม่ไปเร็ว
ประคองแม่เข้ามาหมวย
ค่อยๆเดินนะคะแม่
ค่อยๆนั่ง
แบบนี้ต้องงดเด็ดขาดแล้วนะ หมอบอกเข้าข่ายตับแข็งแล้ว
หน่องนะหน่องคราวนี้คงดื้อไม่ได้แล้วสินะ
ฉันก็ไม่รู้จะทำได้ไหม ที่ผ่านมาไปนอนโรงพยาบาล กินแต่น้ำเกลือ โคตรเปรี้ยวปากเลยว่ะ
ถ้าเปรี้ยวปากนะก็กินยาให้หมดถุงเลย
พอเลยนะแม่ ถ้าคราวนี้ไม่งดอีกตับพังแน่
จะลองทำดูแล้วกัน
ตั้งแต่เลิกเหล้าได้อะแกดูสดใสแข็งแรงขึ้นเยอะเลยนะ
ก็ฉันทำเพื่อลูกไง ถึงแม้มันจะใช้เวลานานก็เถอะ แต่ฉันก็ทำได้
ขอบคุณนะคะแม่ที่ทำเพื่อหนู
กลับไปบอกลูกน้องหมวยด้วยนะ ตอนนี้แม่เลิกเหล้าได้แล้ว
ได้เลยค่ะ